Builders had to dream up another engineering marvel.
ไปยืดผมมา อันนี้
China's
สระ
Grand Canal.
ตั้งแต่วันที่ไปยืดมาวันนี้เอาไว้สี่วัน
The Grand Canal
แต่นี่ไม่ได้หนีบนะเนี่ย
is both longer and older than the Panama Canal and the Suez Canal.
สระแล้วก็เป่า แห้ง มันก็เลยออกมาเป็นแบบ นี้
They really solved a very large problem of canal engineering at the time.
ดูหนัง ดูทีวี เสียงมันเลยดัง เบาเสียงทีวีกัน รบกวน โอเคไหม ผมตรง ไล่เพื่อนสไลด์ออก คุณแม่นะ ผมขาวเลย ผมงอกแก่แล้วเนอะ งอกเต็มหัวเลย ทำสีอะไรมันก็ไม่ติดอ่ะ ขึ้นมามันก็เป็นขาว อยากให้มันเป็นแบบเป็นสีดอกเหล้า สีควันบุหรี่อะ อยากได้ ทำสีอะไรดีเอ่ย จะได้หน้าสว่างสว่าง ดูไม่เศร้าหมอง ดูมีชีวิตชีวาสดชื่น ใครมีสีอะไรในใจบอกด้วยนะคะ คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ